เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Vios Gen สอง นะครับคันนี้ Vios Gen สอง ครับ กับราคาเบาๆ หกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ ราคานี้เครื่องเกียร์ดีเล่มครบนะครับ ราคาถูกมาก ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้ารถสวยราคาถูกเลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้อยู่พานทองชลบุรีครับ ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ รูน็อตยังกลม เกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยชนหนัก เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ